มีสุตังเีกังสามายังพักขวาภารานสิยังวิหระรติอิสิปะเตนีมิขะทายตตระโคพักขวาปัญจะพักขีเยพิคูอมันเตสิเทวามีพิกเวอันตาพับภาชิเตนนณสับวิตัสสภาโยยายโยจานาังกามีสุการะ กามัสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปทุชนิโกอาณาเรโยอาณาทะสันหิโกสันหิโตโยจานังอิตัจิรามะทานุโยโคโทุโคโอ,าอาณาเรโยอัตทะอนณาทาสันหิโตเอเตเตพิขเวอุโพอ,อันเต อนุป an ัมะมัชิมาปฏิปทาตถาคเนตนะอภิสัมพุทธาสกุการณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญาะสัมภาทานะนิพานานังสังวัติเติสติกตมาจะรซาภิเขาเวมชิมาปฏิปทาตถาคเน คาเตนะอภิสัมพุทธาจัก,กนะุการียานะการณีอุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตะติอายะมีวะอริโยอัตคังคิโกมะโคเสยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมากัสโปสัมมาวาจาสัมมากรมมโนสัมมา,มมนนมมาอาชีโบ สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิายังโคสาภิกเวมัชิมาปฏิปัาตถาคตีเนอภิสัมพุทธาจักกุกรณียาณกรณีอุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานยะสังวัตติอิทิ อีทังโคปานาพิขาเวทุกครั้งอริยสัจจังชาติปีทุกขาราชาปีทุกขามารนามปิทุกครั้งโสกปิริเวกปิริเทวทุกขโมทนสุปายสาทุกขาอิปเยหิสัมปโยโคทุกโคปเยหิวิปโยโคทุกโคยามปิชังนะละพะ ตามปิทุกขังสังขิเตนะปจจุธานานักคันธาทุกข,ขาอิทังโคปนาพิเขาเวสุคมสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภวิกานันทิราคหัตคะคะสหะคาตาตะตาระตันตาราพินันทินีเสยะทิทังกามตามันหา ตตันหาภะคะวะตันหาภิกขะวะตันหาทางโคปะนะาภิกขเวทุกขานิโรทโทโอะเรีสัจจังโยตัสยะเยวะตันหายะเอสาเซวิราคานิโรทโทจาโคปะนิปตินิสังขมุตโตนナะ อนาลโยอิทังโคปนาพิขาเวทุกขะนิโรธาค้ามินีปฏิปัฏอานริยสัจอายเววะอริโยอัตคังคิโกมะโคเสยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมากะสโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ บิทังทุกครั้งอริยสันต,ติมีพิเขาเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมมสุจากขคุ้งอุทปา,าทินานังอุทปา,าทิปัญญาอุทปา,าทิวิชาอุทปา,าทิอาโลโกอ,อุทปา,าทิตังโคปานิทั้งทุกครั้งอริยะสัจังปาริเยยันติเมีพิเขาเวบุเพอนันุสุเตสุ ธรรมเมสุจะคุ้งอุทปาที่นานังอุทปาที่ปัญญาอุทปาที่วิชาอุทปาที่อาโลโกอุทปาที่ตังโคปานิทั้งทุกขังอาริยะสัจจังปริยันดาตันติเมพิขเวบุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจะคุ้งอุทปาที่นานังอุทปาที่ปัญญาอุทปาที่วิชาอุทปาที่อาโลโกอุทปาที่ ทังทุกขสมุมทาโยอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอานุสตุเตสุทมเมสุจกคุ้อุทปาทินานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทั้งทุกขสมุทาโยอริยสัจจังตา ปหาตัมพันติเมพิเขาเวบุกเพอารานุสุเตสุธามเมสุจักคุ้งอุทปาทินานะอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิ้ทังทุกขสมุทยโยอาริยสัจจงปะหินันติ เมพิขเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจกคุงอุทปา,าทินานาอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขะนิโรอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจะคุ้อุทปา,า,า,าทิปา,านา อุทปาทินานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทั้งทุกขะนิโรโทอริยสัจจังสัญจิกาตัพันเตมติเมพิขเวบุเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทินานัอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทาปาที่ตังโควันิทังทุกขะวานิโรอริยสัจจังชันสัจชิจจจจชกานติเมพิกาเวบุเพอารนุสุเตสุธรรมมีสุจักุงอุทปาที่นานังอุทปาที่ปัญญาอุทปาที่วิจารอุทปาที่อะโลโกอ,อุทปาที่ตังโคอ,อุทปาที่ อิทางทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทินานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปันิทั้งทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจภาวตทัสพันติเม พิขเวบุเพอนานุสุตเตสุธรม,มีสุจักุงอุทปาทินานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปอานิทังทุกขะนิโรทะขามินีปฏิปทาอริยสัจ,จังภาวิตันติเมพิขเว บุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักุ้งอุทปาทิปานาอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวัาจเมีพิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปารวัตทั้งทวาสการังยะทาภูตังยานาทัสสนังนวิสุตร สุวิสุทังอหิเนวตาวังภิกขเวสาเทวเกโลกเกสัมาระเกสุพัมมะเกสัตสัมมาณพัมมะนิยาปัจช,ชายะเทวมนุสัยยะอนุตรารังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิงหโตจักโคมีภิกขเวอิมีสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปารวัทังทวาสการยะยาภูตังยานะทัศนังวิสุทธ an ังอโหสิอาทะหังพิขเวสเทวะเกโลเกสมารเกสุภัมะเกสัสสะมณะพัฒมานิยาปัจชยาสเทวะมนุสสยายะอนุตรังสัมมาโูทิงอภิสัมโพโทปันจัยาสิง ยานันจปะปะเมทัสนังอุทปาทิอุกกปาวิมีวิมุตติอายนามันติชาตินัตธิธานิปุนาโวติอิธทมะโวจากาภัขวาอาตามันอาตามนานะปัจจาวคียะพิกุภาขวันโตภาสิพาพินันทุม อิสมันยิจะปะณะเวยการางสมิงยายะมานอัสยมโตโกทัญสะวิระชังวีตมะระธรรมะคักจักคุ้มอุทปา,าทิยันจิยันกิจิสมุททยาธรรม,มังสาพันตังนิโรธธรรมมันติปาวติเต สัพพาวาตาธรรมมาจากเกกุม,มาเทวาสัทธมนุษสาวีสุเอตมพัคขวันตาภาราณะสิยังอิสิปะนะอิสิปะเตนมิขัทายยอนุตารังสัมมากะจังปาวัตติตังอปวัตติยาสามเนวพัมมาวเนวาเทวะเนวมามะเรวาพัม,มนุษวาเกจิวากัด โลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัตทางสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสามานุสาวีสุงจาตุมหาราชิกาเทวานังสัตทางสุตวาตาวติตังตาวติสังเทวังสัทมนุษยสาวีสุงตาวติสานังเทวานัง ทัตทางสุตวายามาเทวาสัทมนุสสาเวสุงยามานังเทวนังสัททังสุตว่าตุสิตาเทวาสัทมนุเวสุงติตุสินานังเทวนังสัททังสุตวานิมานารติเทวาสัทมนุสสาเวสุงนิมานารตินังเทวนังสัททังสุตวา ปรณิมาติตวะสวัสติเทวะสธามนุสสาเวสุงปรณิมิตตวะสวัตตินางเทวานางสัทังสุตวะรรมมหายายิกาเทว,วะสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภะขวาวารณสิยังอสีปเตนะมักขายเยอนุตาร,รังธรรมะจักกังปวัตติตัง อัปวติยังสามนวะนวววาพรมเิวามหาเทวะนะวามารีวพรมมนุวาเกจิเกนะจิวาโลกาสมินติอิหิอิติหะเตนะคานนีนะตนะมหุเตนยายวะพรมมโลกาสัทโธอพภะกุขันธิยะ ายัญ,ญจะทัสสะสะสหสสสิสัส,สีโลกทากรรมสกักกรรมปิซัมปะกรมปิซัมปะเวทิอปาโมมาโนจะโลจะลาโลอาพาโซโลเกปะตุละโหสิอติกรรมเมวะเทวนางเทวนุภาวังอธโคปะภาควาอุทานังอุทา,ทาสินี อัญญาสิวตาโกโพโกธัญญาอันสิวตาโกโกธัญโยติอิหิทังยายะสมัตโตโกธัญญาสัอัญยาโกธัญโยตวตานามังอหิสิเต